สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เราอยู่มันแบบสบายๆนะครับยาอาหารยามเช้านี่ครับยามเช้าผมมะเขือเทศเห็นไหมครับมะเขือเทศ <laughs> นี่ครับมะเขือเทศ แล้วก็น้ำแร่อย่าลืมนะครับน้ำแร่สำคัญมากนะครับขออนุญาตทานมะเขือเทศก่อนนะครับ อืม ขออนุญาตนะครับ น้ำแร่ จะทำให้ชีวิตเปลี่ยน น้ำแร่จะทำเอฟเฟกต์กับสมองอย่าลืมนะฮะน้ำแร่นะครับ เบียร์ขวดละห้าสิบวันละสามขวดดื่มได้หวยงวดละกี่ตังค์ น้ำแร่ขวดละยี่สิบ มันดีกับชีวิตเชื่อผม นะไม่เชื่อก็ก็ความคิดใครความคิดเราเนาะเคารพความคิดกันไม่ว่ากัน อ่ะมาดูครับตอนนี้เราอยู่ในบทบริบทของ Thank you Party นะเมื่อคืนผมบรรยายของฝ่าย ท่านฝ่ายลำเพยน่ารักโอ้ร้องเพลงเพราะมากร้องเพลงนี้เรียกว่าเทพเลยฮะถ้าถ้าไม่หันไปมองนี่เปิดแผ่น ฝ่ายลำเพยที่สุโขทัยเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสาม นะฮะได้ไปห้าล้านได้ไปห้าล้าน นะฮะแต่ประเด็นมันอย่างนี้ครับ Thank you Party มันต้องบีบก่อน บีบงานแต่จริงๆคือต้องเรียนคอร์ส Thank you Party มันจะมีการบอกว่าขั้นตอนการทำ Thank you Party อ่ะทำยังไง นะฮะจุดแก้ไขจุดด้อยจุดเด่นจุดระวังตัวทำยังไง Thank you Party มันมีว่าสี่ระดับด้วยกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่ไหนครับ นี่ทานอาหารเช้าอยู่ นะฮะ บรรยากาศยามเช้า ที่ห้องอาหารนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า อ่า โอเคนะ ทีนี้ Thank you Party มันมีหมดสี่ข้อหลักๆคือหนึ่ง คือดำริโครงการดำริโครงการเนี่ยผมบอกตรงนะครับไม่จำเป็นต้องฝ่ายหรอกครับศูนย์เนี่ยเขาทำแยกศูนย์แล้ว ภาคเนี่ยเขาทำแยกภาคแล้วมันถือว่าทำภาคเดียว นะฮะมันออกแบบเองได้องค์คาพยพใหญ่ๆแล้วมันปวดหัววุ่นวาย ปัญหาจิปาถะปวดหัว ท่านครับคุณจะทำงานตลาดบนคุณต้องลงทุนนะ จริงไหมฮะ แล้วเคี้ยวเนี่ยมันมันจมเคี้ยว อร่อย คุณทำงานตลาดล่างเหนื่อยไหมเลี้ยวซ้ายอ่ะผมบอกแล้วพยายามอย่าเลี้ยวซ้ายลดการเลี้ยวซ้ายพยายามเลี้ยวขวาพูดเพื่ออะไรเพื่อพูดเพื่อให้ คนที่ตามผมเนี่ยสบาย ผมไม่ได้สบายนะ เอาจริงๆอ่ะผมไม่ได้คุ้มนะถ้าท่านนึกละเอียดละเอียดอ่ะ ท่านจัด Thank you Party อ่ะเบ็ดเสร็จอ่ะค่าใช้จ่ายผมว่าหมื่นห้าเบ็ดเสร็จครับลงทุนไปอ่ะสองหมื่นสองหมื่นห้าเบ็ดเสร็จกับกับกิจกรรมเนี้ย ท่านเก็บงานพอร์ตเดียวท่านได้เกือบแสนแล้วอ่ะ ที่ทำกิจกรรมตลาดบนน่ะ ท่านครับที่ผมไม่ทำมาเขาทำกันภาคเดียวภาคเดียวภาคเดียวกันแล้วนะ นะครับนะดังนั้นถามว่าปัญหาของ Thank you Party มีสี่ข้อหนึ่ง ระเบียบของการสองก่อนงานระหว่างงานหลังงาน มาดูว่าก่อนงานนี่คือข้อแรกเลยคุณเชิญผิดเป้าหมาย คุณต้องการให้ให้ให้ผู้ประกอบการมาแต่เขาไม่มาแล้วเอาใครมาก็ไม่รู้ คุณไม่มีวิธีการเชิญคุณขาดอุปกรณ์คุณขาด keyword นะฮะแล้วก็คุณขาดความกล้าที่จะเข้าไปเชิญคุณขาดอ่าเขาเรียกอะไรเชิญซ้ำไม่มากพอเขาเรียกว่า recheck ผมถามจริง การที่คุณเข้าไปหาเขาเนี่ยเขาระวังตัวละ นี่คุณจะทำยังไง เมื่อเขาระวังตัวจะมีวิธีการยังไง นั่นคือประเด็นที่คุณต้องมาเรียนคอร์ส Thank you Party หนึ่งวันก่อนทำต้องเรียนนะ มันไม่ใช่ไปทำโรงทานนะครับ เอาของไปตั้งแล้วก็กินข้าวกันไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิด มันต้องมีกลยุทธ์มีวิธี มี mindset จี พี เอส ที่ถูกต้องว่ากระบวนการเนี่ยเขาเรียกว่า process เนี่ย process Thank you Party จะทำยังไง คุณต้องเข้าใจนะครับ มันไม่ใช่นึกนึกเอาแล้วงาน Thank you Party ที่ทำอยู่ส่วนใหญ่อะมันจบสวยไหมไม่สวย มันจบแบบไหน จบแบบทะเลาะกันเนี้ย ของฝ่ายของฝ่ายลำเพยเมื่อวานน่ะได้ไปแล้ว ได้ไปสี่อาตีไปห้าล้านสี่ล้านเก้าห้าล้าน ทุกคนงงหมดเลยเงียบทั้งห้อง ผมสะกดอยู่ครับ แต่ประเด็นคือปัญหาคือคนที่เข้ามาในห้องเนี่ย คือลูกค้าใช่เป้าหมายไหมนี่วิธีการที่เชิญเป้าหมายเนี่ยวิธีการเชิญร้านทองร้านทองเนี่ยอยู่สองข้างทาง นักธุรกิจอยู่สองข้างทาง ท่านกล้าเข้าไหมไม่กล้าเข้าเข้าแล้วมีวิธีไหมใช้อุปกรณ์อะไร ใช้ keyword อะไร เมื่อเขาโต้เถียงมาแบบนี้หนึ่งนะโต้แย้งมาหนึ่งเราจะต้องหนีแบบไหนเราจะต้องมีกระบวนการตอบข้อโต้แย้งยังไง นี่คือนี่คือซึ่งไม่เคยสอนกันเลยทั้งประเทศทำ thank you party ทำ thank you party แต่คุณไม่คุณไม่เคยสอนเรื่องแบบวิธีการชวนน่ะไม่มีการสอนครับ ผมทำ thank you party มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ก่อนตอนที่ถูกถูกให้เป็นคนทำนะ ไม่ใช่สอนทำนะ ไม่มีใครมาสอนผมแล้วชวนยังไง นี่คือปัญหาขององค์กรของเราอ่ะ คุณอยากจะทำงานตลาดบนและผมถามจริงนะ ผมถามท่านนะ คุณเอาตลาดบนมาเข้างานเรียบร้อย ถ้าเกิดเขามาด้วยความเกรงใจแหละเรียกสายสัมพันธ์ และและในงานเนี่ยจบไม่ลง ไม่ถึงเขาไม่จองสิทธิ์อ่ะมันไม่ว้าวอ่ะข้อมูลไม่ว้าวอ่ะผมถามจริงว่าเขาจะมาอีกไหม ตอบว่าไม่มา เดินมาด้วยนะครับ นี่บรรยากาศฮะเนี่ยบรรยากาศสวยไหมฮะโอเคไหมนี่ฮะผมตอบเลยว่าเขาไม่มา ผมถามเมื่อเขาไม่มาแล้วเนี่ย แล้วท่านจะเชิญเขามาซ้ำอีกเนี่ยเขาจะมาไหมครับ เขารู้ตัวแล้วครับ บางคนเนี่ยเขาอ่านออกนะ บางคนเนี่ยเขาเข้าใจนะครับว่าเขาเข้าใจงาน เขามีความคิด เขามีความรู้ เขามีความเข้าใจ เขามี mindset เขาเป็นผู้ประกอบการ เขาเก่งกว่าเราเยอะ เขารู้ว่ามาเขาต้องเจออะไร และทำในนามไทยประกัน คุณคิดว่าเขามาแล้วเขาต้องเกิดอะไรขึ้น <coughs> แล้วคุณจะมีวิธีพูดยังไงว่าในงานนี้มันมันเป็นงานแบบไหน นั่นคือ keyword นั่นคือ process กระบวนการที่เราจะต้องไปเขาเรียกอะไรอะไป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 ใส่ mindset ให้กับเขาให้เขาเข้าใจถูกในการที่เราทำกิจกรรม Thank you Party โดยเฉพาะลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าที่เป็นลูกค้าเก่าท่านสิบห้าทับหกสิบห้าทับแปดเนี่ยชวนง่ายมากความตรงๆนะลูกค้าเก่าเนี่ยชวนง่ายมากเพราะอะไรเพราะเป็นลูกค้าเก่าท่านแล้วอะหรือลูกค้าเก่าใครก็ได้ลูกค้าเก่าไทยประกันก็ได้ ของใครก็ได้ชวนง่ายมากเพราะเขาเป็นลูกค้าของไทยประกันแล้วจริงไหมแต่ท่านจะมี keyword ยังไง มีอุปกรณ์อะไร มีวิธีการยังไงนะฮะนั่นคือประเด็นที่ท่านต้องมาเรียนคอร์ส Thank you Party หนึ่งวัน ผมกำลังสงสาร สงสารคนไทยไทยไลฟ์อินชัวรันส์ อยากจะทำกิจกรรมตลาดเหมือนกับคุณจะคุณคุณจะขับรถปอร์เช่ มีคนเอารถมาให้คุณรถปอร์เช่ นะฮะรถแลมโบกินี่ราคาสามสิบล้านจอดอยู่หน้าบ้านพร้อมกุญแจ แต่เขาให้คุณปุ๊บแต่เขาไม่บอกวิธีขับ เขาไม่บอกวิธีเปิดกุญแจ ผมถามหน่อยไอ้กุญแจรถพวกนี้มันเสียบมันเสียบไหมไม่ใช่ ไม่ใช่สัมผัส จริงไหมฮะแล้วมันจะเข้ายังไงขับแบบไหนยังไงคุณไม่สอนเขาอะโครงการดีจะตายรถปอร์เช่มันดีจะตายรถลัมโบนี่มันดีจะตายแต่คุณไม่สอนวิธีขับเขาอะมันก็เป็นเศษเหล็กที่จอดอยู่หน้าบ้าน คุณต้องเข้าใจบริบทนี้ก่อนว่า Thank you Party อ่ะมันมีความสำคัญมันเป็นสินค้าตลาดบนมันเป็นกิจกรรมตลาดบนที่เราจะต้องทำมาหากินกับเขาดังนั้นมันต้องมีองค์ประกอบเขาเรียกว่าเนียน เมื่อวานได้ไปห้าล้านของฝ่ายลำเพยฝ่ายเรนูได้ยี่สิบสองล้าน ฝ่ายที่เพชรบูรณ์ได้ไปกี่ล้านน่ะ เจ็ดแปดล้านแปดล้านมั้ง เห็นไหมและเราจะชวนยังไงโดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มที่เราต้องชวนหนึ่งรวยถูกหวยรวยใกล้ตายรวยขายที่ได้ รวยถูกหวยเมื่อวานมาและผมบอกว่าคุณต้องทำยังไงกับผมถึงเจ้าหน้าที่อะ เจ้าหน้าที่ต้องทำยังไงกับผมเมื่อเจ้าหน้าที่เขาทำผมปุ๊บผมทำไงลูกค้าเราทำงานเป็นทีม เมื่อวานคนที่รวยถูกหวยมาครับ เราทำเป็นทีมเสร็จปุ๊บเขาจองหนึ่งล้านบาทและภรรยาจองอีกสองแสนคู่กันเนี่ยที่รวยถูกหวย สามีจองล้านหนึ่ง ภรรยาจองสองแสนว้าวไหมครับ เพราะอะไรเพราะเราบีบงาน เราทำเป็นทีม ดังนั้นกำลังบอกท่านว่าการทำ Thank you Party นะครับมันสำคัญเริ่มต้นเลยคือก่อนงาน ก่อนงานเนี่ยสำคัญมาก มาดูระหว่างงานระหว่างงานเนี่ยปวดหัวมากครับ เป็นทุกเป็นทุกที่เพราะอะไรฮะเพราะว่าทำกันแบบเหมือนกับโรงทานเนี่ยนึกๆเอาแล้วก็ทำกันไปไม่มี keyword ไม่มีขั้นตอนไม่มีกระบวนการไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสเปคไม่มี step ในการทำงาน ต่างคนต่างทำเป็นทั้งประเทศครับผมบรรยาย Thank you Party มาสี่ร้อยหกสิบครั้ง ท่านว่าผมรู้ลึกไหม ผมรู้ลึก ผมรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า นี่คือระหว่างงานแล้วต้องทำยังไงลูกค้าจะ happy นั่งแบบไหนสอนหมดครับนี่ในคอร์ส Thank you Party หนึ่งวันสอนหมด ใครเรียนคอร์สนี้แล้วนะแล้วเก็บงานไม่ได้นะมาเอาค่าคอร์สคืนไป ผมการันตี confirm เพราะอะไรฮะหนึ่งจองเนี่ยในหนึ่งโต๊ะหนึ่งจองอ่ะหนึ่งพอร์ตอ่ะพอร์ตเล็กสุดอ่ะได้คอม หกพันห้าร้อย กลมๆ หกพันห้าร้อย และต่อมาวิธีการเก็บงานอันนี้แหละครับไปตายหน้างานผมก็สงสาร ผมก็มีหน้าที่พูดให้เขาจองผมหมดหน้าที่แล้วอ่ะ ใช่ไหมฮะผมบริบทผมมีหน้าที่มาพูดให้เขาจอง งานของท่านคือต้องตามเก็บงานงาน Thank you Party มันมีสี่ขั้นตอนหนึ่งรวยเอ่อหนึ่งลำดับโครงการกำหนดวันสองก่อนงานระหว่างงานและหลังงานหลังงานคือเก็บงานนั่นคือหน้าที่ของท่าน ไม่เกี่ยวกับผมแต่ผมไม่ใช่วิทยากร พื้นฐานโดยทั่วไป ผมมีสายเลือดจิตวิญญาณที่เป็นวิทยากรที่ต้องการให้คนที่เรียนสำเร็จ คนที่ทำกิจกรรมสำเร็จนั่นคืองานของผมนั่นคือสิ่งที่ผมปรารถนา ถ่ายรูปมาอวดกันชื่นชมครับ ของสายผมสายดำเกิง ลูกค้าเนี่ยมาในงานศูนย์คนนี้จองสามโต๊ะ ศูนย์คนนี้จองสามโต๊ะ ลูกค้ามาในงานลูกค้าของเขาสามโต๊ะน่าจะจองทั้งหมดสิบหก สิบหกคน แต่ประเด็นคือรุ่งขึ้นไปเก็บได้สองแสน รุ่งขึ้นไปเก็บสองแสนพอร์ตอะไรจะไม่ได้ และอีกวันหนึ่งเงินเข้า ยู แอล เก้าสิบ สามล้าน ยู แอล เก้าสิบ สามล้านท่านนึกเอาสิ ขึ้นภาคไหมขึ้นภาคแน่นอน นี่คือประเด็นว่าเก็บงานยังไง ดังนั้นการจองคือจองแต่ตามไปเก็บงานท่านต้องเก็บแบบ ยู แอล ยู แอล สิบ ก็ดี ยู แอล เก้าสิบ ก็ดีไม่ใช่ไปเก็บแบบพอร์ตพื้นฐานพอร์ตประกันไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ท่านต้องเรียนไงว่า วิธีการเก็บเก็บงานยังไง วิธีการไปด้นพอร์ต หรือเขาเรียกว่าไปไปปรับแต่งพอร์ต หรือเป็นการไปเขาเรียกอะไรปรับโครงสร้างพอร์ตในเมื่อเวลาท่านไปเก็บงาน ตรงนี้สำคัญครับตายหน้างานครับ ผมห่วงผู้บริหารว่าจัด thank you party กันจัด thank you party กัน แต่คุณไม่สอนวิธีการหรือขั้นตอน process ขบวนการเขาอะแล้วเขาไปเก็บงานไม่ได้อะเมื่อเขาเก็บงานไม่ได้ปุ๊บเขาจะทำ thank you ซ้ำอีกไหมครับ ไม่ทำแล้วเขาเสียความรู้สึก คือท่านผู้บริหารต้องฟังผมด้วยนะว่าการที่คุณทำ thank you party เนี่ยถูกผู้บริหารผู้จัดการภาคก็ดีฝ่ายก็ดีทำเนี่ยกิจกรรม thank you party มันต้องทำบริษัทอื่นเขาจะไปกินหมดแล้วตลาดบนอ่ะแต่ถามว่าคุณอยากจะทำคุณเอารถปอร์เช่ไปให้ทีมงานคุณขับ แล้วคุณทีมงานคุณขับไม่เป็นเนี่ย แล้วคุณบอกรถปอร์เช่ไม่ดีไม่ใช่ รถปอร์เช่เนี่ยรถลัมโบกินี่เนี่ยมันดีสามสิบล้านคุณว่ามันไม่ดีเหรอแต่ถามว่ามันเหมาะกับเขาหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่เหมาะอ่ะงั้นคุณไปขับรถโตโยต้าก่อนแล้วกัน จริงไหมฮะ ไปขับโตโยต้าก่อน แต่ถ้ามันมันมันไม่เหมาะก็จริง แต่คุณทำการสอนว่าอ๋อมันขับแบบนี้ ค่อยๆขับ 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 เดี๋ยวเขาจะชอบขับเอง ไอ้ลัมโบกินี่จริงไหมฮะ คุณต้องพัฒนาเขา คุณต้องสอนเขาก่อน ไม่ใช่อยู่ ยัดเขาใส่รถแล้วให้เขาขับ ผมว่านอกจากขับไม่ได้มันจะชนเขาด้วย ดังนั้นกำลังบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการเรียนรู้พัฒนา แล้วก็ต้องอามีการมีการเขาเรียกมีการ recheck นะ พี ดี พี ดี ซี เอ อะนะฮะดังนั้นถามว่ากิจกรรม Thank you Party เป็นกิจกรรมที่ทำให้ถึงเป้าหมายเร็วขึ้นภาคอ่าอ่าอ่าขึ้นภาคแล้วก็รักษา เอ็ม บี เอ็ม ดี นะฮะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับรักษาตำแหน่งได้ Thank you Party โดยว่าท่านใดจะขึ้นตำแหน่งนะครับนะเขาเรียกว่าไม่ถูกปรับสถานะดังนั้นถามว่าคนที่มีลูกค้าตลาดบนมีครับทุกคนมีลูกค้าตลาดบนหมดจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองหรือว่าลูกค้าที่มีเจ้าหน้าที่ที่มีลูกค้าสิบห้าทับหก สิบห้าทับแปด สิบสี่ทับเจ็ด แปดสิบห้าทับห้าประมาณนี้ประเภทว่าประเภทว่าพอร์ตเงินออมเราจะต้องมาทำ thank you party สิบห้าทับหกทับแปดเพื่อ ยู แอล ผมจะบอกท่านฟังนะสมมติลูกค้าของท่านเนี่ยเป็นลูกค้าที่ทำสิบห้าทับหกมาปีละล้านสมมตินะแสนหนึ่งก็ได้อ่ะยกตัวอย่างล้านหนึ่งเขาเปิดสิบห้าทับหกมาแล้วสองปี เขาเหลืออีกสี่ปีใช่ไหมครับที่ต้องเอาเงินใส่พอร์ต นี่ไอ้สี่ปีคือเงินสี่ล้านใช่ไหมครับให้เขาเอาเงินสี่ล้านที่เขารอจะมาใส่สิบห้าทับหกเอามาใส่ ยู แอล สิบทับหนึ่ง พอใส่ ยู แอล ปุ๊บเราก็ถอนทีละปีทีละปีไปใส่เขาได้กำไรจาก ยู แอล อีกสองแสนสี่ครับ แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้เรามีการเรียนรู้ไหม เจ้าหน้าที่ไม่มีการเรียนรู้ พอไม่รู้ปุ๊บเขาก็ไม่ขับรถไอ้ลัมโบกินี่เขาก็ไม่ขับขับทำไมล่ะครับมันเกะกะมันทำให้เขาอันตรายด้วย แต่ถ้าเขารู้เมื่อไหร่อ๋อมันขับแบบนี้เดี๋ยวเขาขับเอง ต้องเข้าใจบริบทของความเข้าใจของจิตมนุษย์ก่อนว่าจิตมนุษย์เนี่ยมันจะทำตามเองถ้าจิตอันนั้นเนี่ยเขาชอบหรือเขาเข้าใจ คุณอยากให้เขาขึ้นตลาดบนอยากขึ้นตลาดบนอยากมีเบี้ยดีๆอยากมีตัวอยากมีอะไรอ่ะอัตราการเต็มตกอยากมีเปอร์เซ็นต์ดีๆนะเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ไอ้เกี่ยวกับผลงานอ่ะ แต่คุณยังให้เขาเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมอ่ะมันไม่ใช่สิครับ คุณต้องให้เขาเลี้ยวขวาแล้วคุณไม่บอกอุปกรณ์คุณไม่ให้อุปกรณ์เลี้ยวขวาเขาเลยคุณบอกเขาเลี้ยวขวาไปนะแล้วเขาก็ไปไหนก็ไม่รู้หลงป่าหลงเหวไป ตกน้ำตกทะเลคุณต้องให้อุปกรณ์เขาไปว่าไปแบบไหนเดินยังไงแบบไหนและให้อุปกรณ์เข้าไปด้วย เกิดเขาไปเจอปัญหากลางทางจริงไหมแต่เราทำแบบนั้นหรือเปล่าไม่เราจะเอาเอาแต่เบี้ยเอาแต่เบี้ยแต่เบี้ยแต่คุณไม่สอนเขาไม่ให้อุปกรณ์เขาไม่ใช่ครับ ดังนั้นทางลัดสุดๆใน Thank you Party เนี่ยคือหนทางลัดสุดๆที่คุณตลาดบนได้อย่างเนียนมีศักดิ์ศรี เขาจองพอร์ตแล้วคุณเข้าบ้านเขาได้แล้วล่ะคุณเก็บงานแล้ว คุณเข้าบ้านเขาได้อย่างมีศักดิ์ศรีจริงไหม แต่ทุกวันนี้คุณเห็นคนรวยเดินข้างทางคุณเห็นร้านทองคุณเห็นผู้ประกอบการสองข้างทางแต่คุณกล้าเข้าบ้านเขาไหมคุณไม่กล้าเข้าบ้านเขาเพราะเพราะคุณไม่มีอุปกรณ์คุณไม่มีความเชื่อมั่นคุณไม่มี mindset ที่ถูกต้องในหัวคุณก็เลยไม่กล้าเข้าแค่เดินผ่าน น้ำลายไหลขาสั่นจริงไหม ดังนั้นคุยกันขาดการที่เราจะมาเรียนคอร์ส Thank you Party หนึ่งวันเนี่ยคอร์ส Thank you Party นะเรียนหนึ่งวันนะแล้วค่อยทำ Thank you นะอันเนี้ยสามารถเรียนแล้วสามารถไปขายเชิงเดี่ยวได้เขาเรียกว่า one on one ไม่จำเป็นต้องทำ Thank you Party คุณจะสามารถเข้าไปขายเชิงเดี่ยวได้การขายเชิงเดี่ยวคืออะไรฮะ คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะแล้วเข้าไปเชิญ Thank you Party นะ บรรยากาศแบบนี้นะฮะ หมายถึงว่าเราเข้าไปชวนเราเข้าไปเชิญ Thank you Party แหละ แต่วิธีการเชิญคือเข้าไปพูดเรื่องพอร์ตการเงิน แล้วก็ทำการขายเนี่ยอันนี้ผมจะสอนอยู่ในคอร์สอ่ะถ้าเกิดเขาซื้อไม่ต้องชวนมา Thank you Party ชวนมาทำให้เสียโต๊ะ จริงไหมฮะ ดังนั้นกำลังบอกท่านว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพับปรับปรุงพัฒนา ปีหกสี่กำลังจะมาถึง วันนี้คือเดือนเดือนไหนฮะเดือนนี้คือเดือนพฤศจิกาปีหกสาม ปีหกสี่สาหัสพอร์ตพาครับเดือนเมษายนนี้พอร์ตพาพอร์ตพื้นฐานเลิก แล้วใครที่มี ยู แอล แล้วยังขาย ยู แอล ไม่ได้เจ๊ง มาเรียนคอร์ส ยู แอล กันคอร์สห้านะฮะคอร์ส ยู แอล อันนี้อีกคนละส่วนนะครับถ้าท่านเรียนคอร์ส ยู แอล ได้เนี่ย และท่านทำ Thank you Party เนี่ยนั่นแหละท่านจะไปเก็บงานด้วยพอร์ต ยู แอล ได้อ่ะ ไอ้น้องคนนั้นที่อยู่สายผมสายห้าสายน้ำเกิน เขา เอาลูกค้ามา Thank you Party ตอนเขาไปเก็บงาน เขาไปเก็บงานเนี่ยเขาไปเก็บพอร์ต ul เก้าสิบ แต่บรรยายบรรยาย Thank you บรรยายตัวอ่า ที แอล Plan แต่ไปเก็บงาน ul เห็นไหมเขาเก่งไหมเขาเทพอะ คือให้ลูกค้าจองสิทธิ์ไว้ก่อนเอาลูกค้ามานั่งฟังลูกค้าเปิดโลก ในข้อมูลข่าวสารที่ผมใส่เข้าไปใน mindset เขาในหัวเขา แล้วทีมงานคือศูนย์ตามเก็บงาน และเก็บได้พอร์ต ul เห็นไหมครับ นี่คือเราทำเป็นทีม เอาลูกค้ามานั่งกินข้าวถูกบังคับฟัง ท่านต้องเข้าใจบริบทนี้ก่อน ผมถามหน่อยท่านเข้าบ้านเขาได้เขาอยู่ฟังท่านไหม เขาอยู่ฟังท่าน ท่านพูดรู้เรื่องไหม ทำเป็นทีมนะครับ ยุคนี้แล้วคนรวยมันจะหมดไป คนรวยเงินไม่หายไปจากโลกสสารอยู่เหมือนเดิม คนอยู่เหมือนเดิม แต่คนเนี่ย ไม่เอา insurance แต่คนต้องการดอกเบี้ย ท่านต้องเข้าใจบริบทนี้ก่อน ในเมื่อคนเป็นแบบนี้เรารู้แล้ว เรารู้จุดอ่อนแล้ว เราต้องทำยังไงครับ เราก็ต้องพยายามหาวิธีการให้เขามาเข้าใจเรื่องอัตราผลตอบแทน หรือเศรษฐกิจโลก หรือสภาวะโลกมันเป็นยังไง แล้วคุณต้องปรับตัวยังไง นั่นคือ thank you party ที่ผมจะต้องพูดให้ฟัง โอเคนะ ประมาณนี้เนาะย้อนนะ thank you party มันมีอยู่สี่ข้อหนึ่งรวยอ่าหนึ่ง thank you party นั้นหนึ่งเดบิโครงการกำหนดวัน ใครก็ได้ ศูนย์ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไประดับฝ่ายนะ ลงตอนนี้เขาลงถึงภาคของศูนย์แล้ว สองก่อนงานเชิญใครสามระหว่างงานผมพูดเองสี่เก็บงานหน้าที่ท่าน แต่เก็บงานท่านต้องมาเรียนว่าเก็บยังไง วิธีการเก็บ นะแล้วก็ สรุปแล้วมันจะเกิดความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งของผมมีสี่ข้อสี่ข้อมีอะไรบ้างครับหนึ่ง หลุดหนี้ หลุดหนี้ก่อน ผมบอกตรงนะ เจ้าที่ของเราทั่วประเทศนะ ผมว่าเกินครึ่งนะ มีหนี้สิน หนึ่งหลุดหนี้สองมีอิสรภาพทางการใช้เงิน คุณหยิบจะใช้จะอะไรจะพักที่ไหนอย่างนี้ที่ผมพักเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยท่านว่าโอเคไหม work ไหม นะหนึ่งหลุดหนี้สองมีอิสรภาพทางการใช้เงินสามมีเงินเก็บมากขึ้น สี่อ่าเดี๋ยวกันนะมีสี่ข้อนะหนึ่งหลุดหนี้สองมีอิสรภาพทางการใช้เงินสามมีเงินเก็บมากขึ้นสี่มีอิสรภาพทางการทำงานเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตอ่ะไม่ต้องไปคอย take care ดูแลใคร ไม่ต้องมีเสียงโทรศัพท์ดังสักกิ้งหนึ่งผมถามทุกคนก็อยากเป็นแบบนี้แหละครับอยากเป็นเหมือนผมเนี่ยไม่มีเสียงโทรศัพท์ดังเลยแต่ท่านทำผิดมันจึงมีเสียงโทรศัพท์ดังตลอดเวลาเพื่อต้องไป maintenance บำรุงรักษางานที่ท่านทำอยู่ จริงไหมฮะ โอเคประมาณนี้เนาะแล้วมาคุยกัน นี่ฮะปลาสวยมากเลย นะถอดเกล็ดนะตั้งน้ำมันร้อนๆนะ เอ๊ะไอปลานี่มันกินไม่ได้เนาะ นะผมภาคโอนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ